มาถึงช่วงมาม่าฮาหลังฉากครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เปิดฉากใหม่ให้กับ เหล่ามาม่าฮาหลังฉากทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คำถามวันนี้จะถามว่านะครับ ใครจะได้เก็บคะแนนได้ก่อนนะครับ ใครถูกแกล้งแหกกรงหนีระหว่าง หม่ำเท่งหรือว่าโหน่ง มีอยู่สองคนเนี้ย ที่ตอบว่าโหน่ง ส่วนอีกคนหนึ่งตอบว่าเท่ง ตอบมาเท่งกับโหน่ง มีอยู่สองคนหรือหนึ่งคนที่ได้ตอบถูกแน่นอน เอาละครับ ใครที่ถูกแกล้งแหกกรงหนีนะครับ โหน่งหรือเปล่า หรือเท่งคำเฉลยคือ พี่โหน่งนะครับ โอ้โหดูครับ ไปดูภาพน่าสงสารของโหน่งกันบ้างครับว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้เรามาแหกกรงตอนที่กิ้งกืออยู่ได้ยังไงทำไมถึงต้องอยู่กันถึงขนาดนี้ด้วยเป็นยังไงเชิญครับ
เชิญ
คำตอบนะครับอยู่กับคุณดอมแล้ว อันนี้คืออาหารแมวครับ ดูสิว่าจะกินไหมอ้าวคุณเท่ง
ครับผม
ลองเอาไปให้กิน
เอามาให้กินเลยนะครับ ไม่กินไม่กิน เข้าไม่ได้ครับผม
ไอ้ปัญญาอ่อนมานี่
เอามา
นี่กำลังจะบอกเนี่ยตรงนี้มันเข้าไม่ได้ดิเนี่ยเข้าไม่ได้ต้องเข้าทางนี้
โง่ที่แรกก็ไม่บอก
ใช่
เอามา
อ้าว
เอาแล้วครับกินนี่คืออาหารแมวนะครับ
แมวไม่เอา
กินหรือเปล่าครับ กินดูนะครับ
กินนะครับ
ไม่กินนะครับ
กินนะครับ
ไม่กิน
ไม่กินครับไม่ใช่ครับคำตอบไม่ใช่ครับเอาละครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ คงจะเป็นหญ้านะครับ ออกได้ไหม
หญ้าของใครครับ
หญ้าของปู่เองอะสิ
หญ้าอะไรเล่า
แมวตัวนี้จะกินหญ้าหรือเปล่าครับ
อีดิ สอนไม่จำ เอา อันนี้คือหญ้านะครับกินไปครับกินไป ไม่กินครับไม่กิน
เอาละครับ สุดท้ายครับตั๊กแตนทอดนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนซ้อมนั้นอาหารถาดนี้เป็นคุกกี้ครับ แต่ภาพต่อไปนี้คุณผู้ชมชมพร้อม